ต่อไปต่อไปล็อกที่นั่งตอนมต้นอู้อันนี้ก็มันเหมือนกันช่วงมต้นเนี่ยตอนนั้นเป็นติดโควิดเว้ยเขาก็จะให้นั่งตามเลขที่อีกแล้วมันก็ต้องเว้นระยะห่างโต๊ะต่อโต๊ะเนาะแล้วเพื่อนข้างหลังกูอะไม่เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยแบบพูดแต่เรื่องลุงเออแม่งพูดกรอกหูกูทุกวันเลยเว้ยเหี้ยมึงเป็นอะไรอะช่วงมต้นเว้ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เด็กผู้ชายเขาทำกัน พอได้เด็กผู้หญิงทำนี่เป็นเรื่องแน่นอนโดยเฉพาะวันที่มึงใส่เสื้อพละกางเกงพละเดินอยู่ดีๆสักพักมึงเพื่อนผู้ชายคนแรกกำลังชวนคุยกับมึงสักพักคนที่สองเข้าหลังมึงแล้วก็ถกกางเกงเลยเฮียอยากดูสมมุติว่าเนี่ยคือกำแพงเกมหน้าตาเนี่ยมันแปลกประหลาดจากชาวบ้านเขาอะพวกมึงจะทำไงแน่นอนเดินไปทุบไอสัตว์แปลกไหมคือเกมทุกเกมอะแม่งทำแบบนี้หมดเลยเว้ย แล้วถ้ามึงถามว่าไม่ทำได้ไหมพี่ อ้าวแล้วถ้าไม่ทำแล้วมึงจะรู้ไหมว่าว่าจะผ่านยังไงต่ออะโดยเฉพาะเกมแนวเนื้อเรื่องอะตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก เลยนะเว้ยโรงเรียนกูอะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าขายหัวล้อเว้ยเออเล่มละสิบบาทอย่างเงี้ยเล่มละห้าบาทสิบบาทจะไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมานานแล้วกูก็ซื้อกับเพื่อนเว้ยแล้วมานั่งอ่านแล้วถ้าสมมติว่ากูอะมาซื้อตอนนี้ในปัจจุบันนะกูคงนั่งขำกับเพื่อนทั้งวันนะไอ้เหี้ยมีใครเคยซื้อแบบกูบ้างไหมคือผมอะลองเล่นไอ้เจนภาพของ Gemini เล่นๆเว้ยแล้วก็ลองยัดทรงผมที่ตัวเองชอบที่วาดมาเนี่ยเอามายัดในชีวิตจริงแล้วมันทำได้เว้ยแล้วพวกมึงดูรูปอันนี้คือรูปกูตามปกตินะตอนที่ยังไม่เรียนรอดอนะและนี่คือรูปตอนที่กูไว้ทรงผมที่กูชอบกูเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบ ทำไมมันหวานจังอะคือหน้าเป็นหน้ากูแต่ทรงอะมันเป็นทรงผมผู้หญิงเลยเว้ยแล้วพอมันเริ่มซึมซับพฤติกรรมที่กูเคยเล่าไปคลิปก่อนหน้าเนี่ยไอ้ที่มันชอบเด้าตูดเพื่อนเนี่ย มันช่วงเอ่อป สี่อ่ะมันต้องใช้เชือกเงื่อนเว้ยมันอ่ะเอาเชือกเงื่อนอ่ะไปผูกไว้กับหัวเข็มขัดเว้ยให้ทำเป็นเหมือนฮัมส์น่ะแล้วมันก็มาฟาดกันเว้ยเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ของพวกมึงนี่ไอ้เหี้ยงานกลุ่มเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสายนะเว้ยสายแรกเว้ยคือสายทำงานสายนี้ที่เป็นสายแบกเพื่อนเลยนะเว้ยคือหาข้อมูลทำนู่นทำนี่ระบายส่งระบายสีวาดรูปอะไรแบบครบเครื่องเลยอะ ส่วนสายที่สองเว้ยก็คือสายที่ไม่ทำหาเลยเลยสายนี้นี่คือเรียกได้ว่าใช้อะไรก็ทำนะแต่ทำแค่หาข้อมูลวาดรูปทำนู่นเขียนนู่นเขียนนี่ไม่ทำควยเลยเลยและสายสุดท้ายคือนอกจากมึงจะไม่ทำแล้วมึงยังไม่มาอีกอ่ะแถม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 ในกรณีที่มี present อันนี้สายนี้จะ present โหดมากเลยอะแต่กูเนี่ยสายหนึ่งกับสายสี่นี่มัดรวมกันไปเลยแต่ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายพอสอบเสร็จเนี่ยแล้วแบบเลื่อนชั้นต่อไปเนี่ยกูโดนสุ่มเลขที่อีกแล้วไอ้เหี้ยรอบนี้กูไม่ได้ดวงดีเหมือนตอนสอบกูไปเจอใครก็ไม่รู้แบบกูนั่งไปมึงใครเนี่ยเหี้ยมึงใครแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะแต่เพราะกูก็เล่นคอมเป็นเหี้ยพวกกูแม่งบ้าคอมไอ้สัสแต่ว่า เพื่อนข้างๆกูเนี่ยมันก็เล่นคอมเว้ย แต่มันไม่ช่ำชองเท่ากูกูก็โดนถามเลยโต้ตรงนี้ทำไงวะ ตัวนี้ทำไงวะโต้มึงรู้ป่ะการได้งานแพ็คคู่เนี่ยถ้ามึงได้คู่ที่ดีช่วยมึงทำงานอ่ะมันก็ดีไปเว้ยแต่ถ้ามึงได้คู่ที่ส้นตีนแล้วไม่ทำหาอะไรเลยคือนรกของมึงเลยนะเว้ยแล้วยิ่งมึงไม่ทำหาอะไรเหมือนกันนะมึงลงเหวทั้งคู่เลยเฮียแต่ว่าการล็อกที่นั่งก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะเว้ยมึงตอนสอบอ่ะตอนสอบเขาจะสุ่มที่นั่งกันแล้วกูได้แบบดวงดีได้นั่งกับเพื่อนผู้ชายเชี่ยเพื่อนผู้ชายสามคนในทั้งหมดอ่ะยี่สิบหกคนมีผู้ชายสามคนรวมกูด้วยและเป็นเพื่อนสนิทกูเฮ้ยคือตอนมสามอ่ะเออเพื่อนอ่ะอยู่ในค่ายลูกเสือแล้วกูอ่ะตอนนั้นกำลังดูคนกำลังโหนเหี้ยอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วกูไปเห็นตะขาบกูก็เลยเตะตะขาบแล้วพื้นตรงนั้นเป็นพื้นทรายไปแล้วแม่งฟุ้งโดนเพื่อนหมดเลยอ่ะเพื่อนมันหันมาหากูเพื่ออะไรวะกูกูขอโทษไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พวกมึงเป็นอย่างนั้นนะเว้ยในช่วงประถมเนี่ยผมอ่ะเคยโดนล็อกที่นั่งอยู่รอบนึงมันเป็นห้องคอมเว้ยปกติเนี่ย ห้องคอมเนี่ยมันควรจะนั่งเหี้ยตรงไหนก็นั่งไปเถอะไอ้ห่าเออขอแค่คอมใช้ได้ก็พอแต่ว่าตอนประถมอ่ะจะโดนล็อกนั่งตามเลขที่ แล้วอยากนั่งกับเพื่อนมากๆเลยเว้ย แล้ว แล้วกูก็ไปทะเลาะกับเพื่อนอีกคนนึงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะช่วงประมาณปสามปสี่กูจำเลขที่ตัวเองไม่ได้กูอ่ะตอนปสามเลขที่สี่ส่วนขึ้นปสี่มากูเลขที่อะไรไม่รู้ แล้วเพื่อนอีกคนนึงอ่ะมาเลขที่สี่อ้าวแล้วทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอ่ะกูอ่ะนั่งเลขที่แปดก็ได้เฮียสี่บวกสี่ไอสัตว์ตอนที่ผมอ่ะไปปัดฉิมอ่ะกูแบบจะหลับอ่ะคือเขาก็อธิบายเกี่ยวกับแบบฝึกงานเนี่ยจะต้อง ได้เปรียบกว่าคนอื่นอย่างโน่นอย่างนี้นะมึงคิดว่ากูหลับภายในกี่นาทีแล้วถ้าเป็นพวกมึงอ่ะจะหลับภายในกี่นาทีไปรับทุนทุนตอนแรกอ่ะ เอ่ออาจารย์แผนกเรียกไปเนี่ยนะด้วยความที่เราเนี่ยเป็นเด็กดีนะแล้วก็แบบเกรดเฉลี่ยดีอาจารย์ใช้อะไรก็ทำอ่ะเอาไป หนึ่งพัน บาทสักพักหนึ่งในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ทุนเอ่อส่งไอ้นี่มารายชื่อมากูก็ถามอาจารย์อาจารย์ ไอ้อันนี้ ที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยมันคือทุนอะไรอาจารย์อาจารย์ก็บอกมันคือทุนแผนก แล้วกูก็ถามเขาไปว่าแล้วทุนนั้นเนี่ยอาจารย์ผมต้องไปรับไหม ตอนแรกอาจารย์เหมือนจะโวกเหตุโวยวายว่านี่รับทุนไปแล้วจะอะไรอีกอู้ไม่รู้เรื่องเลยกูยื่นให้อาจารย์ดูอาจารย์ครับอ่านก่อนครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์หัวหน้าแผนกก็อ๋อเออไปรับสิที่งานทะเบียนอ่ะกูก็เดินไปรับเว้ย เชี่ยสามพันบาท โอ้กูรวยตายห่าเลยอ่ะสี่พันอ่ะกูก็เอาให้แม่ไปแล้วนะสองพันนี่เหี้ยเหลือสองพันเลยเหี้ยอย่างงี้เว้ยพวกมึงกูมีข่าวจะมาบอก คือว่ากูอะ จบฝึกงานเลยฮิถ้าใครที่อยากฟังประสบการณ์ฝึกงานของผมก็ติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวจะเล่าเป็นคลิปยาวให้แต่ตอนนี้ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนว่าผมจบฝึกงานหมายความว่าตอนนี้ปิดเทอมแล้ว ส่วนพวกมึงล่ะ ปิดเทอมกันหรือยังจ๊ะ กูว่าหลายๆคนคงจะหมั่นไส้กูตอนนี้น่าดูเลยนะไอ้เหี้ย ขอโทษนะกันนักเรียนเข้าไม่หยุดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบเข้าแบบบ้าพลังมากเลยอ่ะให้มึงนึกถึงว่าสหกรณ์อ่ะมันแบบขนาดมันต้องใหญ่อยู่พอสมควรอ่ะแต่นักเรียนแม่งแน่นตึบเลยอ่ะแล้วพวกกูเติมไม่หยุดเลยอ่ะเติมทุกๆสิบนาทีอ่ะเหี้ยเดินเติมเติมเติมไม่มีการเช็คของหมดอายุเท่านั้นแหละเพราะแม่งหมดก่อนไอ้เหี้ยหมดก่อนที่จะหมดอายุซะอีกมา เราจะมาเล่าเหตุการณ์ประสบการณ์ฝึกงานของผมกันนั่นเองพวกมึงพร้อมฟังกันยังไปฟังกันเลยเรามาเริ่มจากสัปดาห์แรกก่อนตอนที่กูน่ะไปฝึกสัปดาห์แรกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือเปิดมาวันแรกเลยเฮียฝนแม่งตกเว้ยแล้วตอนนั้นอ่ะผมอ่ะไม่มีเสื้อกันหนาวผมก็เลยไปถามย่าย่ามีเสื้อกันหนาวเปล่ามีร่มหรือมีเฮียอะไรก็ได้ที่แบบว่าป้องกันไม่ให้กูเปียกอ่ะย่าก็ยืดเสื้อตัวหนึ่งมาย่าบอกว่าเออใส่นี่ไปก่อนเพราะว่าเสื้อตัวเนี้ยมันกันน้ำได้ค่อนข้างดีกูแบบโอเคกูทันแน่กูไปสัปดาห์แรกกูทันแน่ตอนนั้นเขาไว้ใส่ชุดนักเรียนด้วยเฮียกูก็ใส่ไปปุ๊บเออมันก็ค่อยตกลงทีละเล็กทีละน้อยกูก็ขี่รถไปเว้ยแล้วสักพักมันเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆกูก็เริ่มรู้สึก ไอ้เสื้อตัวเฮียนี่ไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลยกูไปถึงเนี่ยกูชุ่มเลยไอ้เฮียตอนที่กูไปดูดาบพิฆาตอสูรไอ้ภาคปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยแล้วมันจะมีโฆษณาขึ้นใช่ไหมตามปกติของหนังเลยกูก็เข้าไปดูตามปกติเว้ยโฆษณาเป็นโฆษณาของเอ่อจูจูคัตสึไคเซ็นภาคสองตอนอดีตของโกโจแหละเฮีย แล้วมันก็จะมีเพลงอีมามาเดโมอาเดอซึนเดลือใช่ไหมนั่นแหละตอนที่เพลงนั้นไอท่อนฮุกนั้นกำลังจะขึ้นนะกูก็ร้องไปเลยอาชีวะซึเคเตซันเดเยนาโซกันนี แล้วพอถึงอีมาเดโมไอ้เหี้ยผู้หญิงข้างๆแม่งร้องตามกูไอ้เหี้ยคือพวกกูร้องเป็นกลุ่มกันเลยเว้ยแล้วผู้หญิงอีกสองคนแม่งร้องตามกูเว้ยเชี่ยนี่เหรอว่าพลังสามัคคีของโกโจอ่ะมันเปิดเกมสาวม้าก่อนเลยแล้วกูก็ถามเฮ้ยมึงไม่อ่านเหรอมันบอกไม่อ่านกูจะเล่นสาวม้ากูก็เลยบอกเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเล่นม้าตอนนี้ไอ้สัสมึงกลับมาอ่านก่อนมันบอกไม่ได้กูต้องเล่นตลอดเวลากูต้องปั่นกูต้อง up level สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความเท่พวกมึงด้วยนะเว้ยในสมัยเด็กอะสิ่งนั้นมันเรียกว่าบุหรี่ตาแมวเว้ย กูรู้นะเว้ยว่าพวกมึงอะต้องเคยซื้อมาแล้วทำท่าเหมือนดูดบุหรี่แม้ว่ามันเคี้ยวแล้วมันจะอร่อยเหมือนหมากฝรั่งก็เถอะ เฮ้ย มันก็หมากฝรั่งนี่หว่าไอ้เหี้ยหรือเปล่าเออไอ้เหี้ยกูเพิ่งนึกได้เรื่องนึงไอ้เหี้ยคือเพื่อนกูอะตอนประมาณสมัยประถมอะมันไปดูไอ้อาเบะเว้ยมึงรู้จักใช่ไหมมึงไม่ต้องให้กูพูดบรรยายสันทยายเหี้ยอะไรนะว่า เออเรื่องมันเป็นยังไงแต่แบบเพื่อนกูอะแม่งแบบเจอกูอะแม่งจะชอบตะโกนยานาเลกา เป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วมันก็แบบชอบไปดักตูดเพื่อนอย่างเงี้ย What the fuck กูมีเรื่องที่น่าอายมากเลยนะเว้ยตอนเด็กสารนี้เขาเรียกว่าอะไรกันนะคลินเหรอมันเป็นตอนป ห้าเว้ยผมมีเพื่อนคนนึงชื่อว่าไอ้บิ๊กแล้วตอนนั้นอ่ะไอ้บิ๊กมันบ้าดราก้อนบอลเหมือนผมเลยเว้ยแล้วมันก็บอกเฮ้ยโตมาฟิวชั่นกันดีกว่าไอ้เหี้ยจิ้มนิ้วไม่โดนเนี่ยนะไอ้เหี้ยโคตรน่าอายเลยสัสแล้วกูไปทำตรงข้างๆโดมอ่ะ ดีนะไม่มีคนมองสัปดาห์ที่สามนี้ มันจะมีเด็กน่ารักคนนึงเว้ยเดินมาถามกูพี่พี่เรียนรอดอด้วยเหรอกูก็บอกว่าเออใช่ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าเขาก็เล่าให้ฟังไว้แบบ พอดีว่าหนูอ่ะไออยากจะเรียนรอดออ่ะพี่แล้วต้องหนูหนูเรียนปีสองได้ไหมอ่ะพี่ กูก็บอกว่าอ๋อเรียนได้ตอนปีสองเรียนได้แต่เราต้องเรียนตอนตอนตอนปวสเลยนะน้องเขาเป็นผู้หญิงนะแล้วเขาก็เดินไป แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังสัปดาห์ที่สามไม่มีอะไรมากนะไอ้เหี้ยระหว่างที่กูเนี่ยเอาไม้ถูพื้นอ่ะไปใส่น้ำเพื่อถูพื้นใช่ไหมแล้วกูอ่ะเดินกลับมาปุ๊บมีใครไม่รู้เดินมาพี่ ก็เซเว่นค่ะกูหันไปครับ แล้วกูก็ question mark ขึ้นหัว what อะไร บอกกูทำไมเนี่ย มึงเป็นใครไหนเฮีย